Hello Hawaii สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฮาวายก็ขอมาเก็บตกนิดนึงนะคะกับ Regional Park นะคะ ก็เป็นอุทยานที่ฮาวายเคยไปนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างค่ะฮาวายก็พลาดไปนิดนึงนะคะ ไม่ได้รีวิวว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือ ฮาวายเสียดายค่ะ ถ้าไม่ได้ลงคลิปนี้ไปนะคะ วันนี้ฮาวายขอแก้ตัวนิดนึงนะคะ ขอมาสรุปให้ฟังนิดนึงค่ะว่ากิจกรรมที่นี่นั้นนะคะ มีอะไรบ้างค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นสถานที่ที่ใหญ่โตมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีที่ออกกำลังกายกว้างขวางด้วยนะคะ ตลอดจนมีให้เช่ารถจักรยานค่ะ มีทั้งจักรยานสองล้อนะคะ สี่ล้อนะคะ แล้วก็หกล้อค่ะ สองที่นั่ง สี่ที่นั่ง แล้วก็หกที่นั่งนะคะ แล้วก็มีจักรยานหลายๆรูปแบบเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจักรยานนะคะสำหรับสองท่านนะคะ เวลาเบรกนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ก็หลายๆคนถามฮาวายนะคะ เวลาเบรกนั้น เบรกยังไงเหมือนรถยนต์ไหมอะไรนะคะ เบรกอยู่ที่ใกล้ๆกับพวงมาลัยค่ะ แล้วต่อมานะคะก็เป็นที่นั่งสำหรับสี่คนค่ะ จักรยานสี่คนนะคะ แล้วก็จะมีหกคนด้วยนะคะ แล้วก็จะมีจักรยานหลายๆแบบด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงจะขึ้นชาร์ตให้ดูนะคะว่าจะมีจักรยานอะไรบ้างนะคะ จากการที่ฮาวายนะคะได้คุยกับผู้สูงอายุนะคะ ว่าทำไมผู้สูงอายุชอบจักรยานแบบนี้นะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆนะคะไม่มีค่ะ ตอนนี้นะคะทำอะไรได้นะคะ ถึงเจ็ดสิบแล้วเนี่ยอายุเจ็ดสิบก็ขอถีบจักรยานนิดนึงค่ะ และนี่ก็เป็นชาร์ตต่างๆนะคะ ของจักรยานแบบต่างๆค่ะ ฮาวายเห็นเนี่ยนะคะ ฮาวายก็ยืนดูสักพักนึงนะคะว่าทั้งชีวิตของฮาวายเนี่ย ฮาวายรู้จักจักรยานกี่ประเภทนะคะ อย่างมากก็ สองสาม ประเภทเท่านั้นเองค่ะ แล้วจักรยานที่ใหม่สำหรับฮาวายแล้ว ที่สนใจมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้คือจักรยานน้ำค่ะ จักรยานน้ำนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ หลายๆอุทยานนะคะ หลายๆสวนสาธารณะนั้นนะคะ ก็ได้มีจัดให้เช่าค่ะ เยอะแยะมากมายทีเดียวนะคะ ที่นี่นะคะ ครึ่งชั่วโมงนะคะ ยี่สิบ เหรียญนะคะ ประมาณ เจ็ดร้อย บาทนะคะ ถือว่าแพงเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าถ้านานๆทีนะคะ ฮาวายว่านะคะ สนุกค่ะ เพราะมันจะได้ชมบรรยากาศแบบใกล้ชิดด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบอร์ดแสดงต่างๆนะคะ ว่าจะมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นนะคะ เร็วๆนี้ก็จะเป็นงานฮาโลวีนค่ะ รับรองนะคะ มีคนเยอะแน่นอนค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็ถึงเวลาร้านอาหารเปิดแล้วนะคะ ฮาวายก็จะให้ดูบรรยากาศ เงียบๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนเปิดกับตอนปิดเนี่ย มันจะแตกต่างกันไหมนะคะ หลังจากที่เขาเปิดไฟแล้วนะคะ ก็ยัง เหมือนเดิมค่ะ เงียบเหงาเหมือนเดิมเพราะยังเช้านะคะ ตรงนี้เป็นรถแทรกเตอร์นะคะ เพราะว่า ในวันเสาร์อาทิตย์นะคะ มีคนมาต่อคิวขึ้นรถไฟค่อนข้างเยอะมาก และรถแทรกเตอร์ตรงนี้นะคะ ช่วยได้มากเลยนะคะ ทำให้เด็กๆและผู้ปกครองนั้นมีความสุข ก็คือทางอุทยานนะคะ สามารถทำอะไรได้นะคะ เขาก็จะทำให้คนที่มาเที่ยวนั้นมีความสุขมากขึ้นค่ะ และฮาวายก็จะพาไปชมสถานีรถไฟเล็กๆของอุทยานแห่งนี้นะคะ ฮาวายชอบค่ะ ชอบรถไฟนะคะ ชอบเรือ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆเนี่ยชอบมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเช้าขนาดนี้เนี่ย ยังไงขอเห็นรถไฟนิดนึงค่ะ เดินไปก็เปียกไปนะคะ เขาก็จะล้างแบบนี้ทุกวัน รถไฟนะคะ ตรงนั้นเห็นแล้วก็ยังตื่นเต้นเล็กๆเลยนะคะ ก็จะมีคุณลุงนะคะ สองท่านที่ฮาวายเห็นนะ ที่เขาใส่ชุดยูนิฟอร์มเหมือนๆกันน่ะนะคะ แล้วก็ฮาวายก็เฝ้ามองไปด้วยความที่แบบว่าเราชอบมากเลยนะคะ แล้วก็ลืมไปว่าคุณลุงเขาก็มีสิทธิ์มองฮาวายเหมือนกันนะคะ เขาก็แกล้งฮาวายนะคะ ไปประกาศไมค์นะคะว่ารถไฟรอบแรกนั้นเริ่ม สิบเอ็ดโมงค่ะ ฮาวายก็บอกว่าขอชมก่อน คงจะรอไม่ไหวนะคะ สิบเอ็ดโมงนะคะ เพราะว่าคงจะทำกิจกรรมอย่างอื่นต่อไป คุณลุงนะคะก็จะมาเช็ครถไฟนะคะ แล้วก็จะมาเติมน้ำมัน แล้วก็จะวิ่งก่อนที่รถไฟจะวิ่ง สิบเอ็ดโมงในหนึ่งรอบก่อนนะคะ คุณลุงก็คุยกับฮาวายสักพักหนึ่งเนี่ย ฮาวายเห็นถึงความชอบแล้วก็ความรักรถไฟของคุณลุง แล้วก็รักงานนะคะ แล้วก็จุดนี้เป็นจุดโปรดของฮาวายนะคะ กังหันน้ำนะคะ แล้วก็อุโมงค์เล็กๆแบบนี้นะคะ อุโมงค์รถไฟนะคะ มันเหมือนกับในหนังตอนเด็กๆที่เราดูอะค่ะ มันดูแล้วมันแบบมันได้อารมณ์มากๆเลยนะคะ มันนึกถึงตอนเด็กๆจริงๆที่ดูทีวีนะคะ แล้วก็เหมือนกับได้มาเห็นภาพตรงนี้เลยค่ะ แสงแดดตอนนี้นะคะ เริ่มมาแล้วนะคะ คือมันสดใสนะคะ แล้วก็มีคนมาออกกำลังกายเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ตอนเช้าที่ฮาวายเห็นนะคะ ประจวบเหมาะกับตรงนี้เนี่ย เป็นงานจัดงานฮาโลวีน ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดหลักเลยนะคะ แล้วก็เป็นจุดที่สวยงามที่เขากำลังจะจัดเตรียมกันอยู่ขมักเขม้น ฮาวายก็เห็นหลายๆคนนะคะ ตอนนี้ก็สัญลักษณ์ของงานฮาโลวีนเนี่ยนะคะ ถ้าหลายๆคนสังเกตเนี่ยก็จะเป็นต้นข้าวโพดนะคะ ก็จะมีดงข้าวโพดเลย แล้วก็แน่นอนตรงนี้นะคะ เขาจะจัดให้เด็กเดินนะคะ เป็นดงข้าวโพดเลย แล้วฮาวายก็เห็นคุณลุงคนนี้นะคะ ทำงานมาหลายชั่วโมงแล้วนะ คุณลุงก็เขาเรียกว่ารักงานนะคะ พอเห็นแล้วเราดูรู้เลยนะคะว่าแต่ละคนที่นี่คือรักงาน เขาเรียกว่างานอุทยานค่ะ ไกลๆนั่นนะคะ ฮาวายกำลังจะเดินไปแล้วนะคะ เกวียนโบราณค่ะ ตรงนี้ฮาวายเห็นบ่อยๆในหนังฝรั่งตอนเด็กๆนะคะ เห็นแค่นี้มันก็รู้สึกแบบมันตื่นตาตื่นใจสำหรับการมองเห็นด้วยตาตัวเองนะคะ แล้วที่เห็นนะคะซ้ายมือนั่นนะคะ ก็จะเป็นเหมืองจำลองค่ะ ตรงนี้นะคะก็จัดเตรียมให้เด็กๆด้วยนะคะ ให้ดูนะคะว่าเหมืองเนี่ยทำอย่างไรนะคะ แล้วก็ฮาวายถือว่านะคะเขาเรียกว่าเป็นการศึกษาที่ดีมากๆเลยนะคะในนี้ค่ะ พอเห็นนกยูงนะคะ อดถ่ายไม่ได้จริงๆนะคะ นกยูงที่นี่ก็จะเดินเป็นเจ้าของบ้านเลยค่ะ งานฮาโลวีนที่นี่นะคะ คนจะเยอะมากๆทุกปีนะคะฮาวายคิดว่าคงไม่ได้มานะคะ แต่ว่าก็มาบอกถึงบรรยากาศที่เขาจัดเตรียมงานนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะคะ ว่าที่นี่เขาก็มีกิจกรรมมากมายนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงอุทยานค่ะ อุทยานที่นี่ก็จะแตกต่างกว่าที่อุทยานที่ไทยนะคะ อุทยานที่เมืองไทยเนี่ยมันจะมีความเป็นธรรมชาติและกิจสิ่งปลูกสร้างเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะนะคะ กิจกรรมต่อมานะคะ เป็นกิจกรรมเดินป่าเดินเขาค่ะ เขาก็จะมีเส้นทางธรรมชาติให้เราเดินด้วยนะคะ แล้วก็ขึ้นป่าขึ้นเขาจริงๆค่ะ และอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ เป็นกิจกรรมขี่ม้าค่ะ ก็จะเริ่มต้นที่ราคา หก เหรียญขึ้นไปนะคะ ก็จะมีม้าหลายขนาดให้เราได้เลือกค่ะ ว่าเราจะชอบม้าแบบไหนนะคะ วันนี้ฮัลโหลฮาวายนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากที่ติดตามชมกันนะคะ และฮาวายขอให้ทุกคนมีสุขภาพจิตที่แข็งแรง มีสุขภาพดีนะคะ มีงานทำมีเงินทองใช้ และวันนี้ฮัลโหลฮาวายไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ